ดีจ้า ย่าน้องเพลงจ้า มื้อนี้เฮาสิมาตีแป้งจ้า ตีแป้งขายเครปจ้า หลังจากที่เฮาบ่ได้ขายมาเป็นเดือนแล้วเนาะ คาแต่ฝน บัดนี้ขายแหน่จักหน่อยมันสิลืม มันสิลืมวิชา เดี๋ยวสิตีแป้งให้เบิ่งจ้า น้ำก็บ่ไหล สิทอดปลาทูทอดไข่กินก่อนจ้ะ เพิ่มพลังก่อนจ้ะ กระทะขึ้น ทอดปลาทู จ้า กับข้าวเฮาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า ช่องปู่ย่าน้อง มีผัดผักกระเฉดน้ำ ทอดไข่ ตำป่นปลาทูแห้ง ตำป่นแห้ง แซ่บๆ มากินนำกันเด้อจ้า ชิมเบิ่งก่อน เค็มบ่ บ่เค็มปานใด แล้วจั่งสิไปตีแป้ง ลูกเขาอิ่มแล้วจั่งสิไปตีแป้งจ้า พักผ่อนก่อน ทอดไข่ก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันยังไหม้แหน่จักหน่อย มันกรอบ บ่แม่นไหม้ดอก มันกรอบ ขมปาก กินข้าวแล้วเฮาก็สิมาตีแป้งต่อค่ะ ตีแป้งเครปญี่ปุ่นจ้า ขาย 10 บาท ขายบ่แพงจ้า จักไส้ก็ 10 บาทคือเก่าจ้า แป้งกรอบเฮานี่ล่ะ แป้งเครปญี่ปุ่น แล้วเราก็สิ บรรจุใส่ ในกระปุกจ้า ให้มันเย็นๆให้มันเหนียว ในความเย็นแล้วก็สิไป พร้อมที่จะไปขายแล้วจ้า มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน จ้า ใครอยากได้สูตรขนมเครปญี่ปุ่น สูตรดั้งเดิมกะ สนใจทักแชทมาเลยได้จ้า ให้ฟรี ถูกใจให้ฟรีจ้า ค่าค่ายบ่หลายดอกจ้า ค่าขนม เล็กน้อย เล็กๆน้อยๆจ้า นี่จ้าพร้อม จบข่าวจ้า จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า แป้งเครปญี่ปุ่น ชุดหนึ่งก็สิได้ประมาณนี้แหละจ้าสองถังได้ประมาณ180แผ่นจ้ะแผ่นละ10 บาทจ้ะขายบ่แพง ก็สิ ไปเบิ่งหน้างานกันเลยจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า ปู่ย่า แพรเพลงจ้า บ๊ายบาย ใส่อีกบ่